ครับ
เป็นนักร้องคนเดียวที่ใส่แว่น เหมือนผมไงหน้าตาถึงแม้ว่าหน้าตาจะ
ก็ใส่เหมือนคุณไงใส่เหมือนคุณไง
แย่กว่าผมนิดนึงก็โอเค
โอ้โหงั้นคุณไปร้องแทนเขาเลยดีกว่า
ไม่ของผมไม่ได้จุดขายที่หน้าตา
จะขายที่ไหน
ผมเน้นที่ลีลา
โอเค
ในการพูด
อ่ะเดี๋ยวเรามา sound check นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมพร้อมหรือเปล่าโดยเราจะให้รหัส1
ครับผม
2 3 แล้วผมถามว่าพร้อมหรือยังส่งเสียง
3 ฮะ ถ้าพร้อมปุ๊บคุณหกสูงเลยไม่ใช่เหรออ๋อส่งเสียง
ครับ ไม่ใช่ส่งเสียงนะครับดังๆให้น้องๆเขานิดนึงอ่ะ
โอเค
1 2 3พร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมฮะ
อุ้ยสนั่นหวั่นไหว
You ready?
เฮ้ยเฮ้ย
Ready? Yeah, ready go นะ
แย่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
one two three go โอเค
โอเคเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
เสียงเมื่อกี้เสียงแค่เมื่อกี้นี่คือยังไม่เล่นแน่นอน
ไม่ใช่คนไทย ฮะ
เสียงแค่เมื่อกี้คือยังไม่เล่นแน่นอนเดี๋ยวขออีกที
ไม่เล่น เอาใหม่นะเอาใหม่ลองดูอีกที
เดี๋ยวนะใครถือโทรศัพท์ใครถือน้ำใครถืออะไรวางก่อนนิดนึงโอเคนะ
พร้อมกันนะฮะพร้อมกัน 1 2 3
1 2 3 พร้อมหรือยังครับ
yeah ก็
เย้ โอเค
บอกว่าให้เราไปได้แล้ว
โอเคไปได้แล้วจะฟังเพลงแล้ว
โอเค
โอเค
ก็จากกันไปฮะบอกไว้เลยแล้วกัน
ครับผม
<laughs> ก็ทุกท่านพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วแหละนะครับก็ทุกท่านฮะ
ครับผม
Asiatique The Real Front นะครับความสุขเหนือกาลเวลา
ครับ
พาทุกท่านไปพบกับ AST19 วง The หัวตะเข้แบ
วง The หัวตะเข้แบ
นด์
นด์
สวัสดีครับพวกเราวงหัวตะเข้แบนด์นะครับ AST19 นะครับ เพลงแรกมาฟังกันซึ้งๆ ชิวๆก่อน คำบางคำครับ
ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว และยิ่งมากขึ้นทุกที เพิ่งรู้ว่ารักเธอขนาดนี้ เพิ่งรู้ว่าทั้งหมดใจที่มี คือ เอาออกมา รักกันอย่างเมื่อวันก่อน เอาออกมา ฉันรอคอยวันให้เธอย้อนกลับมา อย่างวันนั้น คงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป แล้วเธอโกรธฉันคงจะมีบางวันที่รักเรา ถูกลืมไป ช่วยยกโทษให้ฉันที ไปได้หรือเปล่า ให้ฉันที และคงไม่ยากเท่าไร แต่วันนี้จะบอก ออกไป ว่าเธอคือที่สุดในดวงใจ กลับมาได้ ไหม ว่า รักกันอย่างเมื่อวันก่อน ฉันรอคอยวัน ให้เธอย้อนกลับมา อย่างวันนั้น คงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป แล้วเธอ รักฉัน คงต้องมีบางวันที่รักเรา ถูกลืมไป จะยกโทษให้ฉันที่ Come to see me once in a while. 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 Come to see me once in a while.